5 4 3 2มีนี่ไง 5,000 ครับ 5,000 สวัสดีครับ ผมฟิล์มธนภัทรนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับโครงการคนหล่อขอทำดีที่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็มี mission คือ คนหล่อช่วยชุมชนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนแบบดั้งเดิมได้ที่นี่เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไฮไลท์แรกที่เรามาเช็คอินนะครับ ก็คือ เรือรบหลวงประแสนั่นเอง เรือรบหลวงประแสนะครับ ก็ปลดประจำการนะครับ แล้วก็มาจอดที่นี่นะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาชื่นชมแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ใครที่มาถึงระยองนะครับ ต้องมาที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ถือเป็นไฮไลท์แรกที่ควรจะมาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะนั่งสามล้อพ่วงข้างนะครับ ไปที่ตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับ ซึ่งในตลาดบ้านเก่าเนี้ยจะเป็นเหมือนชุมชนเก่าแก่ของที่นี่ครับ ขายของท้องถิ่นขายของชุมชน เราจะได้เห็นอะไรคลาสสิกจากที่นี่ ตลาดเช้าชุมชนปากน้ำประแสพ่อค้าแม่ค้าจะเริ่มตั้งแผงร้านค้ากันตั้งแต่ประมาณตี 4จนถึงประมาณ8โมงเช้าของทุกวันเลยนะครับ นอกจากจะมีอาหารสดสำหรับใครนะครับที่ชอบอาหารอร่อยราคาน่ารักนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมาที่นี่เพลิดเพลินมากแน่นอน เพราะว่านอกจากจะมีอาหารท้องถิ่นที่ไม่สามารถหาทานได้จากที่ไหนได้แล้ว ยังมีทั้งของสดของแห้งนะครับที่สามารถซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วย คือการที่เรามาท่องเที่ยวแบบนี้มันก็เหมือนการได้ช่วยคนในชาติไปอีกทางหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับ ชุมชนบ้านเก่าริมน้ำประแสนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมก็มีนางเอกของผมด้วย
สวัสดีจ้าฟิน
สวัสดีครับ ป้าแต้มก็เป็นผู้นำชุมชนของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ป้าเป็นประธานวิสาหกิจท่องเที่ยววิถีชุมชนของตำบลปากน้ำประแส
ก็คือใครที่อยากได้ข้อมูลการท่องเที่ยวของชุมชนปากน้ำประแสเนี่ยก็คือมาหาป้าแต้มได้เลย
จ้ะ ได้คือก็ติดต่อมาที่ป้าแตมได้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
อันนี้เราอยู่บ้านพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นสถานที่รวบรวมข้อมูลในเรื่องประวัติหรือวัฒนธรรมพื้นบ้านของชุมชนปากน้ำประแสทั้งหมด
อันนี้ผมอยากรู้
อันนี้เป็นประเพณีทอดผ้าป่ากลางน้ำ
ครับ
ปากน้ำประแสเป็นชุมชนสองฝั่งคือเวลาถึงเวลาทอดผ้าป่าทีฝั่งนู้นก็อยากให้ไปทอดทางนู้นฝั่งนี้ก็จะทอดฝั่งนี้ ก็เลยตัดสินปัญหาก็เลยเอาไว้ตรงกลางแม่น้ำแล้วก็ให้ชุมชนสองฝั่ง
ก็เลยมาอยู่ตรงกลางก็คือกลางน้ำ ก็คือเป็นตรงกลาง มารวมกัน
มารวมกันแล้วก็มาทอดกันกลางแม่น้ำซึ่งมันก็จะมีในรูปแบบนี้คือชักพุ่มผ้าป่ากลางแม่น้ำมันก็เลยเกิดการเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน
เขาตกน้ำกันบ่อยไหมครับ
คนที่นี่ว่ายน้ำเป็นเนาะแต่ป้าว่ายไม่เป็นนะ
อ้าว
ถ้าตกก็หายไปเลย
อ้าว
มันหนักจม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านกางเกงหลีบูติก
ครับ
สวัสดีครับ คุณลุงตัดกางเกงเลมากี่ปีแล้วอะครับ
50 กว่าปีแล้ว55 ปีแล้วป่านนี้
55แล้วผมอยากรู้ครับว่ากางเกงเลเมื่อ55ปีที่แล้วกับตอนนี้มันต่างกันไหมฮะ
เมื่อก่อนนั้นก็จะเป็นทรงนี้
ขออนุญาตคลี่ดูนะครับก็คือเป็นทรง นี้เลย
ครับ
แล้วคือตอนนี้ก็คือคุณลุงก็มาพัฒนาใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ก็มาเปลี่ยน ครับ
แล้วก็ขาสั้นลงเป็นแบบกางเกง 5 ส่วน3 ส่วน
เป็นขาสั้นครับครับสบาย
ซื้อให้ผมเหรอ ตอนนี้นะครับเราก็พักเบรกกลางวันแล้วแล้วเราก็ได้อาหารจานเด็ดของที่นี่นะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดเปรี้ยวหวานทะเลนะครับนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่าจริงๆทำเหมือนผัดซีอิ๊วนะครับแบบนี้ คล้ายๆเย็นตาโฟแห้งแต่ว่าจริงๆใส่ซอสมะเขือเทศนะครับเขาบอกว่าเป็นอาหารจานเด็ดขึ้นชื่อของที่นี่ยังไงต้องลอง สวัสดีครับลุงแมนครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ลุงแมนวันนี้เราจะมายกยอ
ครับ
กันตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ทำไมผมอยากรู้ว่าเขาถึงเรียกว่ายอครับ
เพราะถ้าเราทำยอนี่เราต้องการให้เคยมาเกาะ มีไม่มีวิธีอื่นไหนนอกจากวิธีนี้
ยอที่หมายถึงก็คือ เหมือนกระชังเหมือนเป็น
สวิงอะแบบสวิงอะใช่ครับแบบสวิง
สวิงอ๋อ ยกยอปอปั้นอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับครับ
ไม่เกี่ยว
มีอะมีเคยมีเคย
มีนี่ไง
มีเคย
มีปลาด้วยฮะ
มีปลามีเคย
เราทำอะไรต่อครับลุงแมน
แล้วก็ตักเคยอะตักเคยไปตักเคยแล้วไปล้างให้สะอาดให้มันแห้ง
แล้วแห้งเสร็จเราทำยังไงต่อฮะ
แห้งเสร็จแล้วเราปล่อยให้มัน คล้ายๆมันตายให้มันขึ้นแดงก่อนนะเป็นสีส้มอ่ะแล้วเราก็ไปขยำเกลือ
ขยำเกลือให้มันมีรสชาติขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ที่นี่เรามีอะไรให้ทำบ้างครับนอกจากยกยออย่างที่เราทำกันไปเมื่อกี้
มียกยอแล้วก็มาดูการ ทำกะปิฮะแบบเป็นขั้นตอนเลยฮะจน ตั้งแต่ คลุกกะปิแล้วก็ ทำหมักแล้วก็มาตากแล้วก็มาตำแล้วยัดใส่กระปุก ขายได้เลย
สวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับครับสวัสดีครับครับ
อันนี้คุณลุงชโลมวงทิมเจ้าของวิสาหกิจชุมชนชาวใบขู่แล้วก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านหมอชาวบ้านด้วย
อ๋อ เป็นหมอชาวบ้าน
อันนี้ปีกเนี้ย
อันนี้คือเรา เด็ดเราเก็บมาเสร็จเราก็จะเด็ดแบบนี้ถูกป่ะครับแบบที่ป้าแตมทำ
นะ เดี๋ยวแบบนี้นะคือใบอ่อนเราจะไม่เอา
ใบอ่อนเราไม่เอา
คือเราจะ
อ๋อใบ
เราจะเอา
เนี่ยเราจะ
เล็กๆใบ
ไม่เราจะเอาใบแก่
เอาครับ เนี่ย
เพราะว่าใบอ่อนมัน
อย่างนี้
ต้องล้างประมาณกี่น้ำอะครับ
ก็
มันสองน้ำนะ
สองน้ำ
สองสามน้ำเราก็จะเอามาไปผึ่งตรงนู้นเสร็จแล้วก็เอามาคั่วตรงนี้ใช่ไหมครับคั่วเสร็จก็คือเอาเข้าเตาอบพออบเสร็จแล้วเอาออกจากเตาก็คือสามารถใส่ถุงได้เลย
มาลวก มาคั่ว คั่ว
ใช้ได้ก็
ใช่ไหมครับ
ได้เลย
รอให้มัน
เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับชาใบขลู่แล้วก็วิธีการทำของชาใบขลู่แล้วก็วันนี้ผมก็จะซื้อไปฝากคุณแม่ไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วไปซื้อกันเลยดีกว่าทางนู้น ป้าแต๋มครับคือผมอยากรู้ว่า ไอ้ กาบหมากเนี่ยเราทำยังไงบ้าง
ก็คือเราจะคัดเอากาบหมากที่มันสมบูรณ์คือหนึ่งก็คือดูตรงที่ว่าไม่มีราแล้วพอมาเสร็จเราก็มาทำความสะอาด ก็คือพอตรงนั้นมาเราก็ขึ้นก็คือใช้ไฟก็คือ
ครับ
แล้วก็ใช้ระยะเวลาตั้งไว้ก็คือ60วินาที
10
แล้วการเก็บใช้งานเนี่ย
อ่า
สามารถใช้ได้เป็น10ครั้ง
สวัสดีครับป้าน้องครับวันนี้ผมจะมารบกวนป้าน้องครับให้ช่วยสอนทำขนมบอแบบนี้เป็นขนมยังไงบ้างอะครับ
ขนมพื้นไทยขนมไทยๆขนมไทย
มีส่วนผสมอะไรบ้างป้าน้องแนะนำให้
มันมี
ผมฟังหน่อยสิครับ
ข้าวเหนียวขาวใช่ไหมเอาไปแช่
ครับ
แล้วค้างคืนพอตากให้แห้งแล้วก็เอามาคั่ว
คั่ว
คั่วเป็นอย่างนี้พอมันสุก
อ๋อ
มาเป็นแบบนี้แล้วก็เอามาโม่โม่อย่างเงี้ยโม่
โม่บดละเอียด
ต้องโม่สองทีทีเดียวมันจะหยาบ
อ๋อ3 ทีได้ไหมครับ
ได้จ้ะ <laughs> ดีดีดีจ้ะ
น้ำเชื่อม
แล้วก็น้ำเชื่อมเคี่ยวน้ำเชื่อมไว้แล้วก็เทใส่เนื้อนวดนวดให้เข้ากัน
เอางี้ดีกว่าพูดไม่เห็นภาพลองทำดีกว่า
อ่า อ่าได้เลยจ้ะ
นี่คือขนมบอบแบบฝีมือของฟิล์มธนภัทร
เออ เออ
ซึ่งเมื่อเทียบกับของป้าน้องแล้ว เหมือนไม่ใช่ขนมอันเดียวกันเลย
เหมือนกัน เหมือน
แต่เขาบอกว่าคือปั้นแค่นี้เสร็จแล้วก็กินได้เลย
อร่อย เอออร่อย
ลองชิมนะฮะ
อ่าลองดู ว่ามันจะหอมข้าวคั่วใช่ไหม
แล้วก็มีความ
แล้วมันนิ่มเค็มเค็มเออ
เค็ม เค็มจากขี้มือ
เค็ม เค็มมะพร้าวจ้ะ
อ๋อเค็มมะพร้าว
เค็มมะพร้าวจ้ะ
ตอนนี้เราก็ถึงฐาน
แจงลอนค่ะ
แจงรอนนะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่มาถึงที่นี่แล้วไม่กินไม่ได้ถูกไหมฮะ
ฐานเนี้ยเป็นอาหารพื้นถิ่น ถ้ามาถึงแล้วต้องกิน
ต้องกิน
ต้องมาลองทำ
ต้องมาทำที่นี่ด้วยที่ทำที่อื่นก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่
ที่ใช่ค่ะ อันนี้คือทอดมันเนื้อทอดมันธรรมดาเนี่ยนะ
อ๋อครับ
แต่เรามีส่วนผสมคือนี่เนื้อปลาอันนี้ขูดเสร็จแล้วนะ
นุ่ม ก็คือจากตัวนี้มาเป็นอันนี้
เราจะ ตัวนี้มาเป็นอันนี้
ครับ
อันนี้ส่วนผสมน้ำพริกแกงจะมีพริกมีขิงข่าตะไคร้
ทุกอย่างฟุบมานี่
ทุกอย่าง เป็นนี่เลย
แจงร้อนครับไม้ละ 5,000 นับ 5,000 ได้เข้ามา อร่อยอ่ะ สรุปมาทำฐานหรือมากินก็ไม่รู้อ่ะตามเที่ยวแบบเรา คือการมาทำฐานนี่คือการมากินไปด้วยแล้วได้ทำไปด้วย ก็ใครที่อยากมาสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนแบบผมได้มากินอาหารพื้นบ้านของคนระยองแบบผมนะครับก็ต้องมาที่นี่นะครับ และอีกสถานที่สำคัญนะครับก็คือวัดตะเคียนงามนะครับมีความโดดเด่นตรงต้นตะเคียนที่มีอายุมากกว่า 500 ปีใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับ และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญก็คือทุ่งโปรงทองนะครับเป็นทุ่งที่มีต้นโปรงยาวกว้างใหญ่มากแล้วเขาก็จะมีสะพานไม้ให้เราได้เดินชมนะครับเขาบอกว่าตอนเช้านะครับทุ่งโปรงทองอาจจะมีสีทองอ่อนๆเพราะว่าแสงแดดตกกระทบแต่พอสายหน่อยอ่ะทุ่งโปรงทองจะกลายเป็นสีทองเหลืองอร่ามมากผมเชื่อว่าใครที่มาที่นี่อ่ะต้องถ่ายรูปกับที่นี่ไม่งั้นถือว่าพลาด หรือถ้าใครไม่อยากเดินนะครับก็สามารถนั่งเรือชมคลองแสมผู้ได้ด้วยนะครับเราจะได้เห็นป่าโกงกางที่สวยงามนะครับแล้วก็จะได้เห็นวิถีของชาวบ้านในละแวกนี้อีกด้วย สำหรับใครนะครับที่อยากมาเที่ยววิถีชีวิตชุมชนแบบผมนะครับก็สามารถมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบพ่อแม่ลูกหรือมาเป็นแก๊งเพื่อนก็สามารถมาได้นะครับผมเชื่อว่าความประทับใจแล้วก็มิตรภาพที่ผมได้ครั้งนี้ทุกคนจะได้รับจากชุมชนปากน้ำประแสอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับที่สนับสนุนการท่องเที่ยววิถีชีวิตแบบชุมชนนะครับแล้วมาดูกันว่าคนหล่อช่วยชุมชนในครั้งหน้าจะเป็นใครจะไปที่ไหนยังไงฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ